สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ ทีม basketball ชาย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน ในการแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจครั้งที่ 46 ประจำปี 2567 ค่ะ
นายเกรียงศักดิ์กิติประภัสอุปนายกคนที่ 1 และประธานกีฬา basketball และเน็ตบอล เป็นประธานปิดการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลรัฐวิสาหกิจครั้งที่ 46 ประจำปี 2567 ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น 6 อาคาร LED สำนักงานใหญ่ โดยคู่ชิงชนะเลิศในปีนี้เป็นทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA กับทีมการประปาส่วนภูมิภาคหรือ PWA ซึ่งทีม PEA ในฐานะเจ้าบ้านมีผู้เล่นที่รูปร่างสูงใหญ่ มีทีมเวิร์กที่ดี เปิดเกมบุกตั้งแต่วินาทีแรก หวังชู้ตทำคะแนนทิ้งห่าง ขณะที่ผู้เล่น PWA พยายามสกัดการบุกของ PEA ทั้งคู่ผลัดกันทำแต้มขึ้นนำ เป็นเกมสูสีตื่นเต้นและสนุกสนาน ท่ามกลางกองเชียร์ของทั้งสองทีม จบ 2 ควอเตอร์แรกทีม PEA ขึ้นนำ 35-24 คะแนน ส่วนในควอเตอร์ที่ 3 และ 4 ทีม PEA ยังอาศัยการเล่นทีมเวิร์กขึ้นแย่งลูกรีบาวด์และชูตใต้แป้นอย่างแม่นยำ ทำแต้มขึ้นนำจนจบการแข่งขัน ทีม PEA เอาชนะไปด้วยสกอร์ 55-48 คะแนน คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน สำหรับสรุปผลการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลรัฐวิสาหกิจประจำปี 2567 รางวัลชนะเลิศได้แก่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รางวัลรองชนะเลิศได้แก่ การประปาส่วนภูมิภาค และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
การแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์อันดี สร้างความรักความสามัคคี ระหว่างพนักงานในหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ ที่สำคัญการเล่นกีฬายังช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรง และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อีกด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ